ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์โลกิกรุณาปิดคลิปนี้ไปเลยนะฮะเพราะเนื้อหาบางส่วนนั้นจะมีการ spoil มากมายเลยทีเดียวครับสวัสดีชาว Akara Channel นะฮะคุยกันหลังดูจบซีรีส์โลกิตอนจบกับ EP ที่ 6 ครับ เรียกได้ว่าดูจบแล้วคำหนึ่งที่ผมจะพูดก็คือความชิบหายวายป่วงเกิดขึ้นในจักรวาล MCU แล้วครับซึ่งถ้าใครไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะฮะต้องบอกเลยครับว่าไปดูหนังของ MCU เนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องบางทีอาจจะงงขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะ EP 6 ตอนนี้นะฮะมันเป็นการปูทางที่ใหญ่มากสำหรับจักรวาล MCU ครับเราอาจจะได้เห็นโทนี่สตาร์คเป็นใครก็ได้ฮะตอนนี้ใครจะมาสวมบทบาทอะไรยังไงต่อไปเนี่ย มันเป็นไปได้หมดแล้วครับเพราะว่าจักรวาลคู่ขนานหรือ Multiverse ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาแบบตามที่เราคิดเอาไว้หมดเลยครับในเมื่อเส้นเวลามันแตกแขนงไปขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า Deadpool X-Men อะไรต่างๆเนี่ยมาหมดนะฮะ Fantastic Four เข้ามา อะไรต่างๆเข้ามาฮะทุกมิติไม่ว่าจะเป็น Dark Dimension ไม่ว่าจะเป็นแวมไพร์ทุกอย่างฮะเข้ามาได้หมดแล้วตอนนี้นะฮะ แต่อีกหนึ่งจักรวาลคือจักรวาลของ Spider-Man เนี่ยอาจจะพูดยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้าเรามองจากหลักของความเป็นจริงมันก็คือมันมีการ cooperate กับทาง Sony Picture อยู่เพราะฉะนั้นในตัวละครของ Marvel ที่อยู่กับ Sony เนี่ยมันจะต้องมีการทำสัญญากันใหม่เป็นระยะระยะครับดังนั้นเนี่ยการที่ Sony จะไปเล่นของจักรวาลตัวเองหรือจักรวาล Spider-Verse เนี่ยก็ทำได้ครับแต่ Spider-Verse จะมารวมกับ MCU ต้องมีสัญญาระหว่าง2บริษัทนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปโยงกับ Spider-Man เนี่ยมันทำได้แต่ต้องเกิดขึ้นจากสัญญาระหว่างค่ายหนังนั่นเองนะฮะแต่ข่าวจากเรื่องราวที่เราจะเห็นตัวร้ายจาก Spider-Man ภาคก่อนๆที่มาจากฝั่งแซมไรมี่เองหรือ The Amazing Spider-Man เองเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจริงแล้วครับจากโลกิผมถึงว่านะฮะว่าทำไมโซนี่ยังไม่ปล่อยตัวอย่างของ Spider-Man สักทีเพราะรอให้โลกิ EP 6 เนี่ยจบก่อนนั่นเองนะฮะเพราะมันคือคำตอบของ Multiverse จริงๆนี่เองครับแน่นอนครับหลายคนอาจจะคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้เนี่ยเป็นความผิดของซิลวี่นะฮะแต่ผมบอกเลยนะครับว่า อย่าเพิ่งด่าซิลวี่ครับเพราะซิลวี่นี่แหละครับทำให้เราจะมีความสุขต่อไปใน MCU อย่างไร้ขีดจำกัดเลยครับและแน่นอนฮะไม่ต้องกังวลเลยฮะซีรีส์เรื่องนี้ทิ้งปมเอาไว้ให้เราได้ดูซีซั่น2ต่อไปอีกครับเรียกได้ว่าอดใจรอไปยาวๆครับเรื่องราวจะต้องผูกโยงไปถึง Secret War อย่างแน่นอนครับ ตัวละคร Renslayer ยังอยู่ตัวละครโมเบียสยังอยู่ตัวละคร Hunter B15 ยังอยู่นะฮะตัวละครซิลวี่ก็ยังอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครพวกนี้อาจจะไปอยู่ในหนังใหญ่ต่อไปซึ่งบอกได้เลยนะฮะว่าโลกิ EP 6 เนี่ยมีอะไรที่ทำให้เราได้พูดถึงในรายละเอียดของเรื่องมากมายเลยทีเดียวครับเดี๋ยวทางช่องของเราจะทำ Easter egg แบบเจาะลึกให้ฟังเป็นทีละข้อทีละข้อก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะ และแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่ Akara Channel วิเคราะห์มาโดยตลอดนะฮะจากการเชื่อมโยงต่างๆเนี่ยเราก็ได้ทำโพลเอาไว้นะฮะซึ่งโพลส่วนใหญ่ก็ระบุอย่างชัดเจนว่า Kang the Conqueror คือเบื้องหลังของ TVA ทั้งหมด ซึ่งทุกอย่างมันก็เปิดเผยไปอย่างที่เราคิดครับ หลายคนอาจจะบอกมันดูไม่น่าสนใจเพราะเราวิเคราะห์กันมากเกินไปถูกไหมฮะ แต่ความไม่น่าสนใจของการที่เราวิเคราะห์มาถูกทางเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ เพราะว่าฉากในช่วงเวลาของ Kang the Conqueror เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ต้องดูดีๆเลยฮะ ต้องมาวิเคราะห์กันดีๆเลยนะครับว่าจุดที่แคงพูดสิ่งต่างๆที่แคงได้อธิบายมาให้เราได้ทราบเนี่ยมันคือจุดที่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของจักรวาล MCU ในอนาคตเลยครับ ตัวละคร Nathaniel Richards ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็อดใจรออีกไม่นานฮะว่า Fantastic Four เนี่ยจะมาปูเรื่องราวให้เราได้รู้จักกันในจักรวาล MCU ครับ แล้วตอนท้ายของเรื่องนี้นะฮะ ฉากที่โลกิเนี่ยได้กลับไปที่ TVA เนี่ยกลายเป็นว่าโมเบียสกับ Hunter B15 จำโลกิไม่ได้ฮะ สิ่งที่เป็นจุด point หลักก็คือรูปปั้นของ TVA ถูกเปลี่ยนกลายเป็นรูปปั้นของ Kang the Conqueror ครับ ตรงนี้บอกอะไรเราได้บ้างครับว่า เขาคือผู้ควบคุมการเดินทางข้ามเวลาหลังจากนี้ของจักรวาล MCU นั่นเองนะฮะ ซึ่งการแสดงของโจนาธานเมเจอร์เนี่ยผมต้องบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจครับ เขาเล่นได้อย่างเขาเรียกว่าเข้ากับตัวละครตัวนี้ ตอนแรกผมก็มองภาพไม่ออกนะครับว่า Kang the Conqueror จะออกมาในรูปแบบไหน คือมันต้องเป็นคนที่แบบพลิกลิ้นได้ในตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่แบบต้องรู้เหตุการณ์อะไรมาก่อนแล้วว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันคืออะไรครับซึ่งผมคิดไว้เลยนะฮะว่าตลอดสัปดาห์นี้จะต้องมีหลายๆช่องพูดถึง Kang the Conqueror กันอย่างจำหนับเลยทีเดียวครับ สิ่งที่เราโดนแกงในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือใน trailer เนี่ยหรือในตัวอย่างเนี่ยมีการปล่อยฉากหลอกตามสไตล์มาเวลแหละครับ ซึ่งฉากที่เราคิดว่าโลกิจะมาอยู่ในปราสาท TVA หลังนี้นะฮะกลับกลายว่าเป็นโจนาธานเมเจอร์หรือ Kang the Conqueror นั่นเองนะฮะ การจบเรื่องของซีซั่นนี้เนี่ยเป็นสไตล์ Marvel อยู่แล้วครับ สิ่งที่โลกิผ่านประตูเวลาไปที่ TVA เนี่ยเป็นช่วงเวลาไหนก็ไม่ทราบนะฮะ Multiverse เกิดการแตกแขนงออกมามากมาย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือ Miss Minute ฮะ Miss Minute เนี่ยคือคนที่ Kang the Conqueror เนี่ยเป็นตัวควบคุมแล้วก็เป็นตัวผ่าน เหมือนคล้ายๆเป็นกระบอกเสียงให้ Kang the Conqueror นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอไปดูอีกสัก 3 รอบครับ ผมถึงจะมาเจาะลึกในเรื่องของ Easter Egg ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็อดใจรออีกสักแป๊บหนึ่งฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ย หลังจากที่ซิลวี่ฆ่า Kang the Conqueror แล้วเนี่ย เราจะได้เห็นแคงอีกครั้งหนึ่งใน Ant-Man Quantumania อย่างแน่นอนนะฮะ ซึ่งแคงก็ได้บอกชัดเจนว่าเดี๋ยวเจอกันอีกครั้ง และ Sylvie เนี่ยอาจจะเป็นคนควบคุมต่อไปและก็นั่งอยู่ตรงปราสาทแห่งนี้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะดีใจครับว่าได้เดาถูกว่า Kang the Conqueror คือผู้ควบคุม TVA ทั้งหมดนะฮะ จุดที่เป็นปมอีกอันนึงฮะ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันจะเล่นนะฮะ แต่ก็กล้องก็จับมาตลอดเวลาครับ ก็คือฉากที่โมเบียสได้เซ็นเอกสารผ่านปากกาอันนั้นนะฮะ กลายเป็นว่าโยงไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในไทม์ไลน์จริงๆนะฮะ แล้วก็มี Renslayer เป็นผู้ดูแลโรงเรียนแห่งนั้นอยู่ครับ ซึ่งมันก็คือการบอกที่มาของ Renslayer นะฮะว่าเขามาจากไทม์ไลน์ปี 2018 ฮะ เป็นสถาบันโรงเรียนตามในชื่อปากกานั่นเลยนะฮะ สรุปเอาเป็นว่าโลกิ EP 6 เนี่ยนะฮะ แข่งไม่แกงฮะ แต่ตัวอย่างโดนแกงฮะ มีฉากที่แบบจิกหมอนก็มีนะ สุดท้ายโลกิกับซิลวี่ก็แบบแสดงความรู้สึกที่ดีต่อกันฮะ ดียังไงเดี๋ยวไปดูกันเองนะฮะว่าความรู้สึกนี้เป็นยังไงนะครับ ก็เอาเป็นว่าโลกิ EP 6 เนี่ย หวังว่าหลายคนคงจะชอบกันนะฮะ มีหลายคนอาจจะไม่ว้าว มีหลายคนอาจจะว้าว มีหลายคนอาจจะตื่นเต้น ทุกรสทุกอารมณ์เกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ฝากส่งท้ายนิดนึงนะฮะ ดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับ สปอยต่างๆเนี่ยทำมาให้เพื่อเป็นอรรถรสต่อการดูและก็ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ถ้าใครไม่อยากดูสปอยก็ปิดคลิปนี้ไปเท่านั้นเองฮะ ไม่อยากให้มีการโต้เถียงแล้วก็ใช้คำไม่ดีใน community แห่งนี้นะฮะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำ Easter egg สรุปจบให้ฟังกันอย่างเต็มๆกันเลยทีเดียวครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะฮะ ไปให้กับคนที่ชื่นชอบ MCU จะได้รู้จักช่องของเราไปอย่างยาวๆเลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มันคือการหาทางที่จะเข้ามา